ซูซูกิมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม รับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เข้าสู่สัปดาห์ใหม่ด้วยความแช่มชื่นสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะ ในขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงหงอยๆกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ในฝันก็ว่าได้นะครับสำหรับแฟนบอลทีมปืนใหญ่ เพราะว่าถึงตรงนี้นะครับผ่านไปแม้ว่าจะแค่ สิบสอง เกมนะฤดูกาลมันยังอีกยาวไกลเหลืออีก ยี่สิบหก นัด แต่ว่า ผมคิดว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ย มีความหวังเต็มเปี่ยมเลย การรอคอยที่ยาวนานนะครับ สองพันสี่ มาจนถึงปีนี้ สองพันยี่สิบห้า จบฤดูกาลปีหน้า สองพันยี่สิบหก มันคือ ยี่สิบสอง ปีนะ แห่งการรอคอย คือในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีลุ้นบ้าง ไม่มีลุ้นบ้าง สาม ซีซั่นล่าสุด ก็ถือว่ามีลุ้นทุกปี แต่ว่าก็ไปสะดุดไปพลาด ไปเป๋ในช่วงใดช่วงหนึ่งตลอด แล้วก็คู่ต่อสู้ก็ดีกว่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูลแต่ว่าณเวลานี้นาทีนี้นะครับอาร์เซนอลดูดีที่สุดจริงๆ ดูพร้อมที่สุด มีปัญหาบาดเจ็บเหมือนทีมอื่นๆนี่แหละ แต่ว่าลงตัวกว่าตัวผู้เล่นสำรองทดแทนกันได้ แล้วก็ สามารถเก็บคะแนนที่ต้องการได้นะครับ แล้วทำได้หลากหลายลักษณะด้วย คือฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอล ดูเติบโตขึ้นนะครับ เล่นบอลที่เรียกว่าเน้นผล ในบางเกมนะ จริงๆก็คือหลายๆเกมคือเล่นพอนำแล้วเรียกว่าปิดจ็อบได้เลยทำได้ แต่ว่า เกมอย่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อาร์เซนอลก็แสดงให้เห็นว่า เขาเดินเครื่อง ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปปิดจ็อบ คือก็เล่นแบบระวัง แต่เกมนี้เสียประตูนะ แต่ก็เสียจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเอง ถ้าเล่นแบบ รัดกุมไม่ยอมเสียประตูก็ทำได้ แต่ว่าถ้าบอลมันเข้าทางพวกเขา คู่ต่อสู้ แดนหลังเปิดช่องให้ หรือว่าช้าเกินไป ออกบอลไม่แน่นอนโดนตัดเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลงโทษได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เซนอลก็มีความหลากหลาย แล้วก็ที่ น่าชื่นใจยิ่งไปอีกสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลก็คือสังเกตดูเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อาวุธหลักอย่างลูก set piece เนี่ยไม่ต้องใช้เลย คือไม่มีประตูจากลูก set piece เลย อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้หลายๆเกมเนี่ย open play อาจจะเจาะไม่เข้าเจอคู่แข่งรับต่ำรับลึกก็ใช้เกม set piece เกมลูกนิ่งลูกเตะมุม ลูกฟรีคิกเนี่ยในการ ทำประตูที่ตัวเองต้องการแต่ว่าในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่จำเป็นต้องมีลูกนิ่งเลยนะครับเพราะว่าทั้งสี่ประตูเนี่ยก็เป็น บอลเป็นประตูจาก open play ทั้งนั้นเลยเป็นการเข้าทำนะครับเพราะนั้นอาร์เซนอลก็แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่มีอยู่ในตัวนะนี่คือสัปดาห์ในฝันจริงๆนะครับสำหรับแฟนอาร์เซนอล ลงเตะหลังสุด ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าดูจากโปรแกรมนะในสัปดาห์ที่สิบสองเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเจอโปรแกรมยากสุดเพราะว่ามันเป็น North London Derby เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่ยากที่สุดสำหรับพวกเขาเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งโดยตรงในภูมิภาคในย่านเดียวกันในย่านทางตอนเหนือของลอนดอนนะครับอาร์เซนอลสเปอร์สเนี่ยพูดตรงนี้ก็ หลายๆคนเข้าใจดีอยู่แล้วว่ามันเข้มข้นกว่าดาร์บี้แมตช์ลอนดอนอื่นๆยังไงนะ ก็ ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะ งานไม่ง่ายเท่าไหร่ ต้องไปเยือนนิวคาสเซิลแต่ว่านิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นถ้าดูจากโปรแกรมเตะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็มองว่าก็เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะขยับแต้ม เข้าไปใกล้กว่าอาร์เซนอลถ้าชนะได้แล้วอาร์เซนอลพลาดในเกมนี้ ก็ผลการแข่งขันมันก็เป็นใจให้อาร์เซนอลด้วยเพราะว่ากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลแพ้แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แพ้กลายเป็นแพ้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นกำลังใจก่อนลงสนามเนี่ยความฮึกเหิมเนี่ยมันมีเต็มเปี่ยมเลยอาร์เซนอลลงสนามไป เจอสเปอร์สน่ากลัวก็จริงนะครับแต่ก็เล่นในบ้านเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมมีเสียงแฟนบอลหนุนหลัง เมื่อคืนนี้ เสียงแฟนบอลก็เรียกว่ากระหึ่มนะครับช่วยทีมอีกพลังอีกแรงหนึ่งนะครับ แล้วก็นักเตะเล่นแบบมุ่งมั่นมากเล่นเพื่อเอาสามแต้มเพื่อทิ้งลิเวอร์พูลทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ไกลไปอีกนะตอนนี้ก็ไกลอยู่แล้วก่อนเตะก็นำแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสี่แต้ม นำลิเวอร์พูลเนี่ยแปดแต้มเกมนี้ ก่อนลงสนามทุกคนรู้ดีถ้าชนะได้ก็จะทิ้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้จากสี่ไปเป็นเจ็ดจะทิ้งลิเวอร์พูลจากแปดไปเป็นสิบเอ็ด นะครับ ยิ่งไกลจากสองทีมนี้มากเท่าไหร่ยิ่งดี มีจังหวะมีเวลามีโมเมนตัมช่วงนี้ สองทีมนั้นสะดุดแล้วเนี่ย อาร์เซนอลต้องไม่พลาดต้องหนีให้ไกลที่สุดเผื่อเอาไว้นะครับเผื่อว่า ในอนาคตเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมถ้า มีจังหวะไม่เป็นใจทีมสะดุด ไอ้แต้มที่นำห่างๆเนี่ยมันจะได้ช่วยได้เพราะนั้น อาร์เซนอลเลยลงสนามด้วยความแบบมุ่งมั่นเต็มที่นะสถานการณ์มันปูมาว่าเกมนี้ต้องสามคะแนนเท่านั้น ตอนนี้พออาร์เซนอลทำได้นะครับ ก็จะว่าทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็ดทิ้งลิเวอร์พูลสิบเอ็ดแล้วทีมอันดับสองที่ขึ้นมาคือเชลซีนะครับหลังจากที่เชลซีก็เก็บสามคะแนนได้ใน เกมเมื่อวันเสาร์นะครับก็ขึ้นมาเป็นที่สอง อาร์เซนอลก็นำที่สองเนี่ยจากเดิมสี่แต้มเพราะเดิมคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ นำเป็นหกแต้มตอนนี้เชลซีขึ้นมาแทนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งรองจ่าฝูงนะครับ ส่วนเกมนี้เนี่ย ถามว่า โอเคแหละสถานการณ์มันปูมาว่าอาร์เซนอลต้องได้สามแต้มใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แล้วสเปอร์สเนี่ยในฤดูกาลนี้มีภาพอยู่ภาพหนึ่งคือเล่นนอกบ้านดีสเปอร์สเนี่ยนะครับเล่นในบ้านนะฤดูกาลนี้ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมหกเกมเนี่ย แพ้ไปสามชนะแค่นัดเดียวนะครับเก็บแต้มได้แค่ห้าแต้มในบ้านตัวเองนะแต่นอกบ้านเนี่ยเก็บได้สิบสามคะแนน ห้าเกมชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยก่อนมาเยือนเกมนี้นะครับเพราะนั้นก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเองก็ต้องระวังแล้วคู่แข่งที่สเปอร์สบุกไปชนะได้ คือมันเกมยากๆทั้งนั้นเลยนะ บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บุกไปชนะลีดส์ได้ที่เอลแลนโรดบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนี่ก็เป็นดาร์บี้ดาร์บี้แมตช์นะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยโดน สามศูนย์ เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อาร์เซนอลก็ต้องมีโจทย์สำคัญของตัวเองเหมือนกันว่า เจอสเปอร์สที่เล่นเกม เยือนได้ดีเนี่ยถ้าเสียบอลจังหวะสองโดนโต้อันตรายอาจจะต้องโหวิ่งกันหัวหมุนนะครับเพราะนั้นอาร์เซนอลเน้นมากๆเน้นบอลแรก ปะทะต้องไม่แพ้แต่ว่าถ้าบอลปลิ้นกระดอนหลุดออกมาแย่งมงกันจังหวะเก็บตกเนี่ยอาร์เซนอลต้องทำให้ได้แล้วอาร์เซนอลก็ทำได้หมดทำได้เนียบแล้วก็ผมชอบอาร์เซนอล ในการเล่นคือจังหวะของเขาเนี่ย จังหวะดูแล้วมันเพลินนะครับนักเตะที่เล่นเนี่ย ไม่ได้ว่าเดินหน้าเกียร์ห้าอย่างเดียว บางจังหวะมันไม่จำเป็นต้องเร็วเขาก็ดึงจังหวะดึงรอรอเพื่อนเติมเข้าช่องเข้าจุดนะครับ ได้บอลไม่จำเป็นต้องแบบมุทะลุพาบอลไปทั้งทั้งที่ทิศทางบอลเนี่ยตัวเองอาจจะยังไม่ได้เปรียบก็ดึงจังหวะนิดนึงให้คู่ต่อสู้เข้ามาหาเข้ามาหาเข้ามาหาปุ๊บความได้เปรียบจากเดิมที่ได้เปรียบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันพลิกกลับมาเป็นได้เปรียบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละอย่างเงี้ยอย่างจังหวะ ลูกที่เอเซ่ยิงลูกที่สี่เนี่ยประตู สี่หนึ่ง เนี่ย บอลมาถึงมิเกลเมริโน เมริโน เกมนี้ได้เล่นตัวจริงนะแทนวิกตอร์เยอเคเลสที่เจ็บ เขาก็เล่นเป็น false nine แล้วก็เนี่ยจังหวะของเมริโนเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันบอลเชิงอะนะครับ เขาได้บอลก็ไม่จำเป็นต้องแบบพลิกหาเพื่อนแล้วก็รีบจ่ายเขาได้บอลก็รอดึงจังหวะมีตัวของสเปอร์สเข้ามาเขาก็ขืนตัวไว้ เอาขากลางขวางไว้แย่งไม่ได้ดึงนิดนึงสอง step นิดเดียวแล้วก็ป้ายต่อให้เพื่อนเพื่อนสอดขึ้นมาพอดีจังหวะ พอดีทอสซาเอาบอลไปต่อแล้วก็ไหลต่อให้เอเซ่ยิง คือ จังหวะมันเนียนมันไหลลื่นแล้วมันสวยนะเป็นเกมที่อาร์เซนอล สวยทั้งสกอร์ที่ออกมาสวยทั้งรูปเกมสวยทั้งการเข้าทำนะก็เป็นก็เป็นเป็นเกมที่ดีมากๆแล้วเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะปลื้มเลยนะครับการจัดตัวเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลก็โอเคนอกจากเมริโน่นะที่ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนวิกตอร์เยเคเรสที่เจ็บโจทย์อีกข้อหนึ่งของอาร์เซนอลคือกาเบรียลมาเกลเยสเจ็บนะครับก็ใช้ปีเอโรอินกาปิเย่ลงสนามนะครับก็จริงๆจะใช้คริสเตียนมอสเกล่าก็ได้ก็สามารถเลือกเลือกได้ซึ่งมิเกลอาร์เตต้าเขาเลือกอินคาปิเย่ก่อนก็ยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบานะแบ็คขวายังเป็นยูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายยังเป็นริคาโดคาราฟิออรี่ผู้รักษาประตูดาบิดลายานะครับเอเซ่เล่นตัวจริงเริ่มที่จะ เล่นร่วมกับทีมได้ ดีขึ้นแล้วก็ลงตัวขึ้นกลมกลืนขึ้นนะฮะเอเบริชีเอเซ่แล้วก็เกมนี้เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขามีทีเด็ดมากๆเลยจังหวะยิงประตูเนี่ยสามประตูที่ได้เนี่ยเข้ามุมหมดเลยนะครับ ยิงซ้ายได้ยิงขวาได้แล้วตวัดยิงเร็ว คือ เล่นกับพื้นที่แคบๆได้ดี ตวัดยิงเร็วก่อนที่จะโดนบล็อกก่อนที่จะโดนสกัดหรือว่าก่อนที่จะโดนเข้าปะทะเนี่ย แล้วยิงแบบ ไม่ต้องง้างเท้าอะไรมากคือ ใช้พื้นที่นิดเดียวเนี่ยยิงประตูแล้วยิงแรง ยิงขวายิงซ้ายดีหมดแล้วเข้ามุมหมดเลยนะครับแฮตทริกเอเบริชีเอเซ่นะก็เล่นกับมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เดแคนไลส์ข้างหน้าตัวรุกก็ นอกจากเมริโน่ที่ปัก กองหน้าตัวเป้าแล้วก็มีทางขวาบูกโยซาก้าทางซ้ายเลนโดทอสซารุ่นกันนี้ก็กลับมายึดตำแหน่งตัวนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของอาร์เซนอลส่วนสเปอร์สเนี่ยก็เล่นหลังสามคือยืนให้แน่นนะครับใช้คริสเตียนโรเมโรใช้เควินดานโซลงมาแล้วก็มีมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแบ็กซ้ายเดสตินีอูโรจีแบ็กขวาเชดสเปนส์นะครับก็จะเห็นว่าสามารถ ขยับลงมาช่วยเกมรับเป็นห้าคนได้เนี่ยปิดพื้นที่คู่กองกลางใช้โรดิโกเบนตันกูกับจูอัลปาลินยาซึ่งเกมนี้คู่นี้ทำงานหนักมากลิ้นห้อยนะครับ เจอกลางของอาร์เซนอลเข้าไป ก็ มีโมเมดคูดุสกับวิลซงอูโรแบร์เนี่ยมาช่วยนะครับแล้วก็ทิ้งดิชาลีซอนไว้ก็จะเห็นว่า game plan ของสเปอร์สเนี่ยชัดเจนก็ไม่ได้ไปเปิดหน้าแรกหรอกก็พยายามเล่นเกมรับให้มันรัดกุมแล้วก็ พยายามตัดบอลให้ได้หรือว่าแย่งบอลจังหวะสองเพื่อโจมตีให้เร็วนะครับทิ้งไปที่คูดุส ทิ้งไปที่โอโดแบร์ที่มีความเร็ววันนี้จะเห็น game plan ของ ของโทมัสแฟรงค์เทรนเนอร์สเปอร์สเนี่ยชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่าเกมมันพอเล่นไปมันก็เป็นรองจริงๆอาร์เซนอล เอ่อเร็วกว่าแล้วก็ ทำได้ดีกว่าแทบจะเรียกว่าในทุกจังหวะเลยการครองบอลนี่ร่วมๆเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะครับ จนในครึ่งหลังเนี่ยสเปอร์สก็ต้องปรับ เพราะว่าด้วย สอง ประตูที่เสียไปแล้วตามหลัง สอง ประตูเนี่ยก็ต้องถอดเอาเควินดันโซออก แล้วก็ส่งชาวีซิโมนส์ลงมานะครับ ก็ต้องกลับปรับมาเป็นหลังสี่เหมือนเดิมแล้ว คือก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง บุกเพื่อเอาประตูแล้ว แต่ว่า เล่นไปเล่นมาก็เกมก็เป็นรองนะครับ แล้วก็ความเด็ดขาด ของอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่า และอีกอย่างก็คือโอกาสของสเปอร์สมันก็ไม่ได้มีเยอะ แทบจะเรียกว่า หลุดหลุดเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของอาร์เซนอลเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ประตูที่ได้ก็มาจากจังหวะที่แย่งบอลได้กลางสนามนะเป็นจังหวะหนึ่งในไม่กี่จังหวะที่อาร์เซนอลพลาดให้ ก็ คุมเกมได้หมดสำหรับอาร์เซนอล ระวังการโต้กลับของสเปอร์สได้ด้วยการตัดปัญหาไปเลย ไม่ต้องไปเสียบอลแรกบอลสอง เก็บหมดเนียบสองต้องแย่งให้ได้ นะครับ สมาธิดีมากแล้วก็มีเสียงเชียร์กระตุ้นต่างๆ การเคลื่อนที่ของอาร์เซนอลการวิ่งเข้าช่องนะครับสเปอร์สถ้าเกิดว่า ถอยไป ถอยร่นไปต่ำมาก กองกลางอาร์เซนอลได้บอลแล้วมีพื้นที่เนี่ยไม่ยอมเข้าเนี่ยนี่แหละหายนะมาเยือน นะครับ คือการเล่นเกมรับ ถ้ามันเจอบอลที่เคลื่อนที่ตลอดนะ เคลื่อนที่มาบอลถึงมามาถึงหน้าเขตโทษถ่ายคืนไปจ่ายบอลต่อเนี่ยมันมีช่องมีพื้นที่ แล้วนักเตะอาร์เซนอลเนี่ย โอ้โหเรียกว่ากองกลางเนี่ยตาไวทุกคนนะครับเดแคลไลส์นะครับเอเซ่เองก็ตามเนี่ยถอยมายืนในพื้นที่ที่เมื่อเกมรับของสเปอร์สล่นไปเนี่ย <coughs> มันจะมีพื้นที่ ตรงนั้นแหละเขาคิดได้นะครับ มองเห็นเพื่อนเพื่อนจะขยับ หาช่องให้ละ อย่างจังหวะช่วงต้นเกมที่เอเซ่ ถอยไปรับบอลแล้วก็ ตักบอลให้กับเดแคลไลส์ที่วิ่งสอดไปวอลเล่อย่างแบบแบบลูกแบบเนี้ยหรือว่าประตู ขึ้นนำที่ทอสซายิงเนี่ยก็มาจากลักษณะแบบเนี้ย เมริโน่เนี่ยเป็น กองหน้าอยู่ดีๆเนี่ยถอยลงมารับบอลนะครับ แล้วมีพื้นที่ กลางสเปอร์สเนี่ยไม่ได้เข้าหาเพราะว่า ถอยร่นเราไปเล่นเกมรับอยู่เข้าหาไม่ทันเมริโน่มองเห็นมองซ้ายมองขวาได้เลยแล้วก็คนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยช่องนั้นก็คือทอสซานะครับ พอจังหวะที่วิ่งเข้าช่องมาเนี่ยไม่ทันแล้วสเปอร์สจัดระเบียบเกมรับไม่ดีก็เสียประตูก็อย่างลูกนี้มีห้อยอยู่คนเดียว นะครับก็เลยไม่ล้ำหน้า งัดเข้าไปก็เอาบอลลงแล้วก็ตวัดยิงฉลับนิดนึงเข้านะครับ เนี่ยปล่อยให้มีเวลาไม่ได้ แล้วก็นั่นนาทีสามสิบหกนะหลังจากที่อาร์เซนอลครองเกมครองบอลต่อเนื่อง หลังจากนั้นอีกห้านาทีนาทีสี่สิบเอ็ดประตูที่สองก็มานะครับก็เป็นจังหวะที่บอลอาร์เซนอลก็บุกอยู่นี่แหละสเปอร์สกัดออกมาเนี่ยเดแคลไลส์เก็บบอลแต่ว่าดูการเล่นของเดแคลไลส์นะครับจังหวะนี้ เขามองเห็นอยู่แล้วคือบอลลอยมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าบอลเป็นของเขาเขามองต่อเลยเขาไม่ได้คิดถึงจังหวะที่จะต้องจับบอลเขาคิดถึงว่า play ต่อไปเล่นยังไงพอบอลมาปุ๊บเขาเขาแปะต่อให้กับเอเซ่เลยไม่เสียเวลา ไม่ต้องมามัวจับบอลก่อนแล้วมองเขาเห็นแล้วนะครับบอลแตะต่อได้นี่เป็นบอลคุณภาพ แตะต่อเลยมันยัดเข้าไปต่อเกมรับก็ไม่มีเวลาที่จะตั้งหลักตั้งตัวเพราะบอลเพิ่งสกัดออกไปเนี่ยมันมันเด้งมาอีกแล้วถ้าเกิดไลซ์จับบอลเนี่ยเออจะได้มันก็มีเวลาในการตั้งรับของของสเปอร์สนี่ นี่คือบอลที่มันมันก็ไปอีกขั้นหนึ่งคิดคิดเร็วทำเร็วนะครับแต่ต่อให้เอเซ่และเอเซ่เนี่ยผู้บรรยายใช้คำว่า dancing ก็คือ เต้นระบำเนี่ยแหวกผู้เล่น ของสเปอร์สองคน นี่ก็เป็นอีก step หนึ่งที่นักเตะอาร์เซนอลแสดงให้เห็นถึงจังหวะการดึงจังหวะของเขามัน มันเออมันสวยอะลูกนี้เขาก็ใช้คำว่า dancing ได้เลยแล้วก็ดึงจังหวะฟึบฟึบ นิดหนึ่ง คือถ้าเล่นจังหวะต่อจังหวะเนี่ยอาจจะโดนดักได้แต่อันเนี้ยบอลของเอเซ่มันคล่อมจังหวะเหมือนลูกที่สี่ที่ผมบอกเนี่ยเมริโน่ มันคล่อมจังหวะนิดนึงเหมือนคุณเล่นดนตรีแล้วมันจังหวะมันคล่อมเนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้เสียเสียจังหวะเสียโมเมนตัมของตัวเองไปเสีย rhythm ไป ก็โดน ดึงนิดนึงแล้วก็ฟึบแหวกแล้วก็ตวัดยิงทันทีก่อนที่ผู้เล่นสเปอร์สจะเข้ามาขวาง ตวัดยิงเร็วเข้ามุม แล้วครึ่งหลัง พอเล่นมาได้แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีสามสิบกว่าวินาทีสามสิบหกวินาทีเนี่ย ประตูเนี้ยฝังสเปอร์สเลยนะครับ สามศูนย์ นะต่อบอลขึ้นมาทางขวายูเดนทิมเบอร์ไหลเอเซ่จับบอลแรกพร้อมยิงเลย จับบอลแรกแล้วก็ ตวัดยิงเข้ามุม หมดสิทธิ์สำหรับวิคาริโอนะครับยิงเร็วแล้วก็ครึ่งหลังพอเริ่มปุ๊บเป็น สามศูนย์ เนี่ยโอ้โห มันก็แทบจะเรียกว่าจบแล้ว ทีนี้เนี่ยสเปอร์สเนี่ยนาทีห้าสิบห้าเขาได้ประตูไล่มา หนึ่งสาม นะก็คือเป็นจังหวะที่ มีไม่เยอะในเกมเนี้ยเผลอๆจะแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำก็ เป็นจังหวะที่มาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ มองหาตัวจ่ายก็เป็น จริงๆก็หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่เราเห็นซูบิเมนดี้พลาด ก็เลี้ยงบอลแต่ว่าโดนชัวปริญญาที่ปรีมาจากด้านหลังเป็นมุมอับเขามองไม่เห็น จิ้มบอลได้ลูกนั้นเสียบอลแต่ว่าต้องชมปาริญญาที่ ขยันวิ่งไปจิ้มแล้วจังหวะต่อมาก็คือต้องชมริชาร์ลิซอนไม่เสียเวลาเลยครับบอลไหลเข้ามาปุ๊บเขายิงเลย เหมือนกันครับนักบอลอาชีพเขาคิดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วอะว่าถ้าบอลมาถึงเขาเขาจะทำยังไงเพราะเขาเห็นแล้วว่าลาบิดดาบิดลายา ออกมาไกลเพราะเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลต่อบอลเซตเกมบุกอยู่ ก็ยิงไกลก็เป็นความเสี่ยงแน่นอนเพราะมันระยะตรงนั้นแต่ว่ามันก็ได้ลุ้นเพราะว่าบอลมันข้ามตัวลายาแน่ๆอยู่ที่ว่าถ้าตรงกรอบเนี่ย จะเป็น จะตรงกรอบไหมแค่นั้นเองซึ่งก็ตรงกรอบแล้วตรงกรอบแบบดีด้วยนะน้ำหนักมันได้ ลูกนั้นถ้าเกิดว่าเบากว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ยลายาอาจจะกระโดดบินก็อาจจะกระโดดปัดได้ได้ทันนะนะครับก็เป็น สามหนึ่ง แต่ว่ามันเหมือนเป็นอุบัติเหตุแค่นั้นเองแล้วอาร์เซนอลก็ไม่เป๋อะโดน สามหนึ่ง ไปก็ไม่เป็นไรก็ตั้งหลักใหม่คุณก็ยังทำอะไรผมไม่ได้ นะครับเราเล่นเล่นไปโอกาสมันก็เป็นของอาร์เซนอลเหมือนเดิมนาทีเจ็ดสิบหกก็เป็น สี่หนึ่ง นะครับก็เป็นเอเซ่ยิงแฮตทริกก็เนี่ยเป็นลูกจังหวะที่เมริโน่ดึงดึงจังหวะไว้คล่อมจังหวะไว้นิดนึง ไหลต่อให้ทอสซาทอสซา จ่ายต่อให้เอเซ่แล้วเอเซ่เกี่ยวด้วยขวาแล้วยิงด้วยขวาเข้ามุม ปั่นเข้ามุม บอลแรกของเอเซ่เนี่ย ผมว่าบอลแรกเขาดีนะจับบอลแรกแล้วมันทำต่อได้เลย นะครับถ้าจังหวะที่เขาตั้งใจจะเอาบอลไว้กับตัวเขาก็จับบอลได้แบบนิ่งทักษะดีแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะที่เขาจะทำต่อ เช่น เขาเห็นแล้วเขาจะแตะจังหวะแรกเพื่อที่จะยิง บอลแรกเขาก็ดีบอลมันจะห่างจากตัวในระยะ ที่คุณสามารถเหวี่ยงเท้ายิงต่อได้นะครับ ก็เกมนี้เอเซ่ top form มากนะแล้วก็จริงๆเกือบจะยิงได้สี่ประตูด้วยนะ ก็เป็นจังหวะที่ซาก้าเขาแย่งบอลจากสเปอร์สได้นะโอ้โหเกมนี้อาร์เซนอลแย่งบอลได้ดีมาก แล้วก็ไหลมาให้ยิงเน้นๆเลยนะ ลูกนั้นจริงๆก็น่าจะเข้าแต่ไม่เข้ามุมไง ทั้งสามประตูที่เขายิงมันเข้ามุมหมดลูกนี้ไม่เข้ามุมก็อยู่ในวิวิ เรียกว่า อยู่ในระยะที่วิคาริโอเขาจะปัด ช่วยสเปอร์สได้นะแต่ว่าโอ้โหเกมนี้วิคาริโอก็ไม่ไหวจริงๆโดนไปสี่ลูกนะครับ เอเซ่ก็สถิติส่วนตัวในการเจอสเปอร์สก็ดีแหละนะครับ สี่นัดหลังสุดรวมเกมนี้ยิงหกลูกหนึ่งแอสซิสต์นะ ก็สามเกมก่อนหน้าที่เจอกับสเปอร์สนะตอนนั้นเขายังเล่นอยู่กับคริสตัลพาเลสสามเกมล่าสุดที่เจอสเปอร์สเนี่ยยิงสาม หนึ่งแอสซิสต์ยิงสามจ่ายหนึ่ง เกมนี้กดแฮตทริกไปเลยนะครับเพราะนั้นตอนนี้อาร์เซนอลนำเป็นหกแต้มแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะดูคู่ต่อสู้ที่หลายๆคนมองว่าอันตรายที่สุดสำหรับพวกเขาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ก็ทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปเป็นเจ็ดแต้มนะครับส่วนสเปอร์อ่าส่วนลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเนี่ยอาร์เซนอลทิ้งไปสิบเอ็ดแต้มเลยนะ อ่ะสัปดาห์หน้านะครับ อาร์เซนอลก็จะลงเตะคู่สุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ สัปดาห์นี้เป็นถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่ลงเตะคู่รองสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะเป็นแมนยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับสัปดาห์ต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเจอเกมหนักนะไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะเกมนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะว่าจ่าฝูงเจอรองจ่าฝูง แฟนเชลซีเนี่ยแน่นอนว่าหวังชนะอยู่แล้วล่ะแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังพึ่งเชลซีนะครับให้เชลซีหยุดอาร์เซนอลให้ได้โดยส่วนตัวของเชลซีเองถ้าชนะอาร์เซนอลได้ จะตามอาร์เซนอลเหลือสามแต้มนะ แต่มองในทางกลับกัน ถ้าอาร์เซนอลชนะเชลซี ทิ้งเก้าเลยนะในกรณีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสะดุดนะครับแมนซิตี้แต่ว่าแมนซิตี้เล่นในบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดวันเสาร์นะครับแมนซิตี้เจอลีดส์สเปอร์สเจอฟูลแลมนี่ก็ดาร์บี้แมตช์ วันอาทิตย์เนี่ยคริสตัลพาเลสเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลไปเยือนเวสต์แฮม คือแน่นอนแหละลิเวอร์พูลแมนซิตี้หวังว่าอาร์เซนอลแต้มจะสะดุดแต่ตัวเองก็ต้องไม่สะดุดนะต้องชนะให้ได้นะครับ อ่ะโอเค ใคร คิดเห็นกันยังไงบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้แฟนลิเวอร์พูลนะครับอาจจะบ่น <laughs> แฟนบ่นทีมตัวเองซะหน่อยคือเมื่อวานนี้ผมไม่มีคลิปเพราะว่า สภาพร่างกายไม่ได้จริงๆนะฮะฉลองหนักไปหน่อยนะครับกับ แชมป์จตุรมิตรนะต้องขออภัยด้วย นะก็มาเจอกันวันนี้ สำหรับแฟนอาร์เซนอลนะส่วนแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนซิตี้แฟนทีมอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้เจอกันเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ